แล้วก็ขอให้คณะให้การต้อนรับในวันนี้
ลังเรียนมาผู้มวลนาตยา ชาวชน จำในบนเวียนมา แห่งพระ สา สุ วันทาพระดงลงอ่อนไฟปอนอำนวยอวย พักผ่อนให้ด้วยเทวดาหลอกลวงสัพพายุภาระนางรำ วัน อดิเรกสมโสรยา
มนต์ในการทอดถวายผ้าพระกฐินก็ขออนุญาตรบทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ
สุขสันต์อวยพรให้ภัยสิทธิ์สุน คุณแม่พจนีใจเมตตาเกื้อการุณ อนันต์คุณค้ำจุนศาสตร์สมปรารใจ พร้อมคณะศรัทธาพาเลื่อมใส บุญยิ่งใหญ่ปลื้มใจธรรมนำกุศล เปี่ยมน้ำใจใฝ่ธรรมยิ่งมิ่งมงคล บันดาลดลให้สุขสันต์นิรันดร์กาล กราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูจารุปริยัติการ เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่นด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรโยมแม่พจนีคุ้มฉายา และคณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาที่วัดหนองขุ่นในวันนี้ ลูกเณรชื่อสามเณรธนสารพาพันธ์ ชื่อเล่นลูกเณรภูผา วันนี้ลูกเณรจะมาบรรยายเรื่องการทำบุญ เพื่อฉลองศรัทธาโยมแม่ พร้อมทั้งคณะที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ บุญทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยความศรัทธา ความเมตตาของคณะโยมแม่คนมีบุญทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญถวายทุนการศึกษา และถวายภัตตาหารเพลให้กับลูกเณรหลานเณรที่วัดหนองขุ่น ทุกครั้งที่โยมแม่พร้อมคณะได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินเก้าวัด โยมแม่จะไม่เคยลืมที่จะแวะมาหาลูกเณรที่วัดหนองขุ่น ซึ่งทุกครั้งลูกเณรมีความอบอุ่นเป็นอย่างมาก ดีใจเป็นที่สุด ไม่คิดเลยว่าวัดบ้านนอกไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ก็มีคณะผู้มีบุญมาเยี่ยมถวายเป็นกำลังใจ คุณแม่พจนีคุ้มฉายาศรัทธายิ่ง น้ำใจจริงบุญนำพาศรัทธาหนอ น้ำใจแม่จริงใจไม่รีรอ แต่งบุญต่อขอเพิ่มบุญหนุนกำไร เจ้าภาพใหญ่มอบทุนหนุนศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย เสียสละทรัพย์สมบัติภายนอกกาย ด้วยจิตหมายแน่วแน่ในสิ่งดี มาวันนี้มาทำบุญการศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย เพื่อสืบสานศาสนาพุทธสุขบรรยาย จารึกหมายคุณค่าการทำบุญ เป็นที่เตือนใจครั้งหนึ่ง ให้รู้สึกว่าการมีอายุยืนครั้งหนึ่ง เป็นลาภอันประเสริฐ ควรยินดี ไม่ประมาท เพราะเราไม่รู้ว่าจะบรรจบรอบปีในการทำบุญเช่นนี้อีกหรือไม่ เราควรสั่งสมบุญไว้ บุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งเศร้าหมอง ที่เราเรียกกันว่ากิเลสให้ออกจากตัวเราไป บุญยังช่วยให้เราละความโลภ ความเห็นแก่ตัว และความมีจิตใจคับแคบ อันเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ บุญยังช่วยให้เราอิ่มเอิบและมีความสุขที่สงบและยั่งยืน มาวันนี้มาทำบุญการศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย พร้อมเพื่อสืบสานศาสนาพุทธสุดบรรยาย จารึกหมายคุณค่าการทำบุญ บุญกุศลน้อมนำใจให้ผ่องแผ้ว อุกหนุนแล้วซึ่งธรรมนำวิถี ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี ทานครั้งนี้เลิศล้นพ้นบรรยาย พวกเรามีบุญทั้งหลาย ได้ปรารภเหตุอันดีงามแล้ว ตั้งใจมาถวายภัตตาหารเพลอันปราณีต และสนับสนุนทุนการศึกษาแด่ลูกเณร หลานเณรในวันนี้ เป็นเหตุนำความสุขมาให้ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยบุญนี้จะทำให้คุณโยม พรั่งพร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติ ทิพย์สมบัติ นิพพานสมบัติ ที่ป่วยก็หาย ที่ปรารถนาอะไรไว้ก็สำเร็จ ตั้งถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่คุณโยมได้ตั้งใจไว้ ขอให้เจริญอายุรุร้อยกว่า งามโสภาวรรณผ่องเรืองรองใส สุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งทั้งกายใจ พาละไมให้สมบูรณ์พูนทวี ร่ำรวยทรัพย์นับปัญญาอย่างหม่นหมอง ทั้งเงินทองสมปองใจสุขี ปราศจากทุกโศกไร้โรคภัย เป็นหลักชัยให้สุขสารทุกการเทิน ขอเจริญพร